วัดบางเดื่อค่ะ บางปะหัน อยุธยา อุโบสถ ถ่ายย้อนแสง ศาลาการเปรียญ ด้านนี้ด้านทิศตะวันออกค่ะ ปากทางเข้าวัด ก็ อาจจะเดิมเป็นหลังวัดก็ได้นะคะไม่แน่เพราะว่าแต่พอมีถนนแล้วกลายเป็นหน้าวัดไปเพราะว่ามี เมรุ มีที่ ค่ะ ปกติเมรุเขาต้องอยู่ทาง ประมาณหลังวัดมั้งแต่นี่อยู่หน้าวัดพอดีหน้าวัดเป๊ะเลย อยู่ทาง ทิศใต้ของวัด แล้วก็ตรงนี้ศาลาการเปรียญ นานๆได้ ดูความ เก่าแก่นะคะ คือ ฝาไม้อะ ทางด้านทิศเหนือของวัดก็จะเป็นพระอุโบสถ ทาง ด้านทางเรือนไทย นั้นก็เป็นทิศตะวันตกของวัด ทิศเหนือก็จะมี อุโบสถแล้วก็มีต้นคูน ออกดอกเหลืองอร่าม ดูห้องน้ำสวยงามเชียว ดูเหมือนไม่เปิดนะ มันคล้ายๆกับ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้า ตรงนี้ก็ปิดกุญแจ ตรงนี้ก็ปิดกุญแจ แต่สวยค่ะทำสวยห้องน้ำ บางเดื่อค่ายโพธิ์สามต้น <laughs> ทำหลักกิโลไว้ให้เราดู จากค่ายโพธิ์สามต้นถึงกรุงธน 91 กม. จากจันทบุรีถึงกรุงศรีอยุธยา 308ฮะ เนี่ยกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้วยคน ฝากถือไว้ให้หน่อยค่ะโทษค่ะโทษค่ะฝากถือวิดีโอไว้ให้หน่อย เดี๋ยวแม่ชีจะเข้าไปนั่งกับเขาด้วยคน
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว
พี่เอกมา
โอ้ยข่าวซอยปวดมากเลย
เอามาก่อนเดี๋ยวให้พี่เอกเอาอ่ะ
โอ้ยทำไมฉันนี่แก่ขนาด
อุ้ยดูดิ
นี่ภายในศาลของสมเด็จพระเจ้าตากค่ะ วัดบางเดื่อ อยุธยาค่ะ บางปะหัน
ขอบคุณค่ะทุกคนจับไว้ เขาไม่มีดอกไม้เขาให้เรานำมาเองคราวหน้าถ้าเรา
ถวายได้แต่ดอกไม้
ใช่แต่ให้เราเอามาเองเขาไม่มีขาย
ถวายด้วยใจไง ก็ ใส่เงินบริจาคอ่ะ
ใช่ไม่แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะมาข้างหน้าบางคนเขามาขอเขามาไหว้อะเขามาขอ เขามาแก้อาจจะใส่ตู้บริจาคเลย
อ๋อเขาเรียก หอจดหมายเหตุโรงทานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
คุณเอาร้านเดียว คุณอยากจะให้คุณเอาร้าน
มี หลักกิโลบอกไว้เสร็จเลยจากกรุงศรีอยุธยาถึงจันทบุรี308กิโล <chuckles> จากบางเดื่อถึงค่ายโพสามต้น4กิโล จากค่ายโพสามต้นถึงกรุงธนบุรี91กิโล จากจันทบุรีถึงอยุธยา308กิโล ได้เห็นเรือนไทยโบราณ ต่อไปก็จะหาเห็นยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี้ก็คงเป็นกุฏิค่ะเป็นกุฏิที่อยู่ของพระสงฆ์
เขาชอบ เขาอยากมา
ชอบมากเลย
สวยนะคะ
เดี๋ยวเราพาไปทัวร์หลังวัดนะ
สวยคือ
จ้ะ
ดูบ้านเก่าโบราณอย่างเงี้ยเราไม่ค่อย
ใช่
กุฏิพระไม่ค่อยได้เห็นเลยแต่ที่วัด นาคก็มีนะเอ้ยไม่ใช่ที่วัดใหม่ปากบางก็มีกุฏิพระที่เป็นเนี่ย
อืม
เป็น เรือนไม้อย่างเงี้ย นี่ก็คงเป็นที่อยู่ของ พระสงฆ์นะคะสังฆาวาส แล้วอันนี้อาจจะเป็นหอสวดมนต์ ตรงไปเนี้ย น่าจะหอสวดมนต์แต่ด้านซ้ายขวาที่ขนาบกันคือทิศเหนือทิศใต้ประกบอยู่เนี่ย ก็จะเป็น กุฏิค่ะ เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ ก็น่าภูมิใจนะคะคือภูมิใจตรงที่ว่าเห็น เรือนไม้แบบโบราณเนี่ย น่าภูมิใจ เจดีย์ ก็มี วิหารหลวงพ่อขาว เจดีย์ มีนกร้อง เห็นนกบิน เห็นแม่น้ำมั้งหรือเปล่าเจ้าตั้ม น่าจะด้านหลังด้านหลังมีแม่น้ำนะมีตั้มตั้มตั้ม ด้านที่ตะวันตกมี แม่น้ำ อ๋อพอดีเลยตั้มอยู่ริมแม่น้ำใช่ น่าจะเป็นแม่น้ำน้อย ไอ้เหมียววิ่ง จึ๊กกึกจึ๊กกึกเจ้าเหมียววิ่งจึ๊กกึกจึ๊กกึก เหมียวเหมียวเหมียว เหมียวสามสี่ ดูเรือนไทย ก็เป็นกุฏนะคะ นี่เป็นแม่น้ำ ค่ะ นี่เจอแม่น้ำแล้ว ทางทิศตะวันตกค่ะใช่แล้วอย่างที่แม่ชีเดาๆ <laughs> บอกว่าปกติเนี่ยคือด้านเนี้ยคือด้านหน้าวัดค่ะด้านทิศตะวันตกเนี่ย แล้วทิศตะวันออกเป็นหลังวัดที่แม่ชีพาไปดูเมรุเมื่อกี้เนี่ยแต่ทีนี้พอมีถนนหนทางเนี่ยตรงนี้เลยกลายเป็นหลังวัดไปโดยปริยายเลย แล้วยังใช้ทางเรือกันอยู่มีแพเห็นแพไหมคะ แพ มีแพ มีเรือ มีเรือ นี่แพค่ะแพ ตอนนี้คือคงเคยเป็นที่ขึ้นจากเรือ แต่ตอนนี้ก็ คงไม่ได้ใช้เพราะเห็น ตรงแพนี้ กลายเป็นที่ให้อาหารปลา ค่ะ แล้วก็มีศาลาริมน้ำเนี่ยแพเลยกลายเป็นที่ให้อาหารปลา ไม่ใช่เป็นทางลงเรือแล้วก็เรือนี้ก็คงมีไว้สำหรับ เพราะว่าปี53 54น้ำก็ท่วมค่ะ บริเวณนี้น้ำท่วมหมด นี่แม่น้ำ นะถ้าไม่รู้เลยเพราะยังไม่มีใครให้ถามแม่ชีกำลังคิดว่าน่าจะเป็นแม่น้ำน้อย
อย่าซิ่งนะอย่าซิ่งนะ ขี้เกียจเดินลงไปถึง
มีทาง น่าจะเป็นแม่น้ำเดียวกับโออ่ะแม่น้ำน้อยอ่ะ อันเนี้ย
เอ๊ะ
เปิด Google สิแม่น้ำอะไร
เปิด Google ดูแม่น้ำอะไร
เนี่ย น่าจะเป็นแม่น้ำน้อยนะถ้าให้เดาเพราะว่า จะมีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำน้อย
ที่เขามาถ่ายทำ
ตรงเนี้ยน่าจะแม่น้ำน้อย
เขาบอกว่าพระเจ้าตากขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้เขาจะกลับขึ้นตรงนี้ต้องเข้าไปดูย้อนหลังมาอ่ะ ถ้าถึงอยากมา
ไหนลองเปิด Google ดูซิใช่แม่น้ำน้อยไหม
น้ำอะไรจ๊ะ
สวยจัง
น่าจะเป็นแม่น้ำเดียวกับของโออ่ะ
ฝั่งตรงข้ามนี่คือป่าหรือบ้านคน
คือแต่ก่อนเนี้ยตรงนี้คือหน้าวัด แล้วพอมีถนนเลยกลายเป็นหน้าวัด ที่รู้เพราะว่าเมนอยู่ตรงด้านหน้าวัดพอดีเป๊ะเลย
คลองเกาะเหลิง
คลองเนาะ
เป็นคลองเกาะเหลิง
ชื่อคลองเหรอคลองเกาะเหลิงเหรอ
เหลิงรอลิงด้วยนะ
ก็ใช่สิ เหลิงอ่ะเหลิงอ่ะ
เหลิงละเริง
เหลิงละเริงอ่ะเหลิงอ่ะ
เหลิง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 ว่ะเหลิงว่ะ
ตัวนะ
อ่ะเริงเหลิง
คลองเหรอตอนแรกนึกว่าแม่น้ำอีก
สวยอ่ะ
ได้กลิ่น ควันไฟ
ใช่เป็นควันไฟ
ตรงนั้นคงมีเป็น
คงเผาหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ของไอ้เป็นอะไรเนี่ยเตียง ไปติดก่อนจะได้ไม่
ลมพัดเย็นใช่ค่ะ
สวยมากอ่ะ
สวย สวย
เป็นเจ้าของไป
โอ๊ยอ้อยอ่ะ
ฉันไม่สงวนลิขสิทธิ์
เรือ ไปดูไหม
เรือก็ที่นั่น ไปดูอ่ะ
เรือค่ะ
อะไรแล้วก็ไปสิแล้วบอกว่าจะถ่ายรูป
ว่าจะถ่ายรูปฝั่งตรงข้าม
เออ โอ้ยแล้วแกเห็นหลังคาเปิดอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วนี่มันเราแบบ
รอแล้ว แหม
เขามีจุดให้เราจุดธูปจุดเทียนได้ด้วย
น้อย
มากเลย
บอกว่าถูกพวกเป็นเรียนบ้างเป็น
ตรงโน้นน่ะ
ไม่เคยการได้เป็น
ตรงตำหนัก
วัน
ตรงตำหนักเจ้าตากอะเขา
คือควันทูบไม่เกิด
อ๋ออันนั้นเรือ
ตำหนักพระเจ้าตากอ่ะ
เรือ
หน้ากากใส่ยัง เมื่อกี้ถึงมาตังมาจากที่ถึงอยากจะเปิดไว้มาถวาย
นี่กำลังสร้าง มันดอก ต้นโพค่ะ ริ้วใช่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มณฑปของพระเจ้าตากสิน หอมณฑปของพระเจ้าตากสิน
พี่โอมีน้องก็หลงเลือดถึงบอกที่ค่ายบอก ระโยงระยางเดินไหนเรือ
ไม่ เรือค่ะเรือยาว
อ๋อบ้านเรือเก่าแล้วเพราะว่า
เก่าไม้อ่ะไม้เก่า
ดูสิ ดูด้านตรงสีอ้อมดู เรือลำนี้ ลำตอนนั้นเก่าแน่
โอ้
ลำเนี้ยเก่าแน่
เราเนี้ยเก่าแน่
ใช่
เฮ้ยแล้วเขานั่งไงเวลาพายเนี่ยไอ้เนี่ยแบบพุ่งออกน้ำเลยนะ
เหมือนกับที่เคยรู้ว่าเป็นเรือพระบิณฑบาตเลยคือคนพายไม่เป็น
ใช่ เล็กกว่านี้ขอโทษพระบิณฑบาตยาวขนาดนี้
พายไม่เป็น
สั้นสั้น
พายไม่เป็นก็
สั้นกว่านี้แต่แค่ตัวเดียว
จะถ่ายรูปเนี่ย จะถ่ายรูปเนี่ยก็เท้าเต็มเท้าเลย
แค่พระนั่งองค์เดียว แค่ตัวเดียว
จะถ่ายรูปเนี่ยเท้าเต็มเลย
เอ๊ะเรืออันนี้นี่เรือสำหรับอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อันเนี้ยโบราณแน่
เป็นเรือโบราณแน่ๆ เรือโบราณแน่
อันเนี้ยชัด
ๆอันเนี้ยชัดเจน
เรือพายหรือเปล่าพายที่แบบ มาขึ้นท่า
เดาไม่ได้เลยอะเขาไม่เขียนประวัติด้วย
ๆเห็น
แต่อันนี้เหมือนเวลาที่เขาไปรบกันเขาจะใช้เรือเล็กๆเนี่ยเพื่อความรวดเร็วและตัดน้ำได้
ใช้อย่างเงี้ยค่ะ เรือที่แบบเขาพายแบบ
นี่ไงเขานั่งตรงนี้
มาขึ้นที่ท่าเนี่ยเห็นว่ามาขึ้นท่าตรงนี้
แต่อันเนี้ยเหมือนเรือรบเหมือนเรือเก่าตั้งแต่สมัยนู้นเลยอ่ะ
เหมือนเรือที่เขาเป็นทหารจะไป
นี่ไงคะมีพระเดี๋ยวจะเรียกอีกมา
สู้กับใครอะไรเงี้ย
ก็เมื่อกี้เห็นเขา มาตั้งสองคน
ใช่แล้วนี่หางเสือ
ไม่พาย
เนี่ยของเก่าแน่เลยนี่มีพายกับมีหางเสืออยู่ตรงเนี้ย
ไม่ป่า
ที่คัดท้ายเรือ อันนี้ที่คัดท้ายเรือสิ
ใช้เรือเก่าสาธุ
เราเดาไม่ได้อะเพราะว่าไม่มีรายละเอียด
ที่จริง เขาน่าจะให้ความรู้อะไรมาอยู่ตรงนี้
ไม่เขาไม่มีรายละเอียดให้ไงบอร์ดเบิร์ดอ่ะ
ทำเป็นบอร์ดทำอะไร
นั่นไงพระท่านนั่งอยู่ตรงนั้นท่านอาจจะรู้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคน อันนี้เก่าชัวร์ทุกคน
มอดเหรอ
เก่าชัวร์ทุกคนคือ ไม้อะมันจะสึกยากนะแต่ดูไม้
ไม่ไม้ต้องดีอ่ะ
ผุ ไม้ผุยากมากนะ
ไม้แข็งไม้แข็ง
ไม้สักฮะ
แต่คราวนี้ไม้เก่าเลย
เนี่ยไม้เก่าเราแสดงว่าเก่า
ไม้เก่าอะ
ไม้เนื้อแข็ง
ไม้เก่าแน่นอนทุกคน
อันนี้เรือจริง
อันนี้เรือเก่าจริง
แต่ลำนั้นก็น่าจะเก่า
นึกถึง อันนี้นึกถึงท่าที่เวลาทหารเขานั่งไง เห็นไหม
เราก็ไม่รู้นะ
ได้ที่เรายืนอ่ะ
เราก็เลยบอกก่อน
ที่จะนั่งเรือ